見つけた。え、本当？どこ？ほら、あそこ。よかった、壊れてないみたいだ。俺、動かしてない。
สวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ บันทึกของ โซสุเกะ Kagewani การนำเสนอแอนิเมชันในรูปแบบของการใช้เทคนิคแฟลชแอนิเมชันมีสไตล์แปลกใหม่ ต่างจากแอนิเมชันทั่วไป เป็นการเพิ่มความหลอนของเนื้อเรื่องที่เป็นแนวระทึกขวัญให้คนดู เรื่องนี้เป็นแอนิเมชันเรื่องสั้นที่มีความยาวไม่ถึง 10 นาทีต่อตอนเท่านั้น เป็นผลงานที่ผ่านการสร้างสรรค์จากโทโมยะ ทาคาชิมะ ที่เคยฝากประสบการณ์ความหลอนสไตล์เดียวกันมาแล้ว จากยามิชิไบ เรื่องเล่าผีญี่ปุ่น เรื่องย่อ Kagewani เป็นเรื่องระทึกลึกลับ ที่ถูกบันทึกขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์นามว่าบันบะโคสุเกะ ที่ออกเดินทางไขปริศนาของเหล่าปีศาจที่ปรากฏตัวพรากชีวิตผู้คนไปยังที่ต่างๆ จากร่องรอยของเศษซากหลักฐานที่หลงเหลือ ซึ่งนำพาเขาให้ได้สัมผัสกับเหตุการณ์การสูญเสียที่เคยเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยที่เหตุการณ์ทั้งหมดล้วนมีจุดเชื่อมโยงที่เกี่ยวพันกับรอยแผลเป็นบนใบหน้าของเขาเมื่อครั้งในอดีต อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมดูจบไปนานแล้วนะ ผมได้ย้อนกลับไปดู 3 ตอนแรกนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยยังสนุกอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองได้ชมเรื่องนี้กันดูนะ สนุกมากเลยอ๋อ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มทำอนิเมะนะ ก็มันก็ผิดพลาดเยอะเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ผมลืมใส่มาในคลิปนี้นะครับทุกคนครับ อย่าว่ากันเลยนะ ผมลืมใส่ intro นะ ถ้างั้นจัดไป